สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่าน เจาะลึกมวยดังวันนี้ เราจะพาแฟนมวยย้อนไปรู้จักกับ จอมไถนา นำขบวนหนองกี่พาหุยุทธ กับสถิติครองแชมป์เวทีลุมพินียาวนานถึง 6 ปี ในประวัติศาสตร์เขาเคยเป็นแชมป์รุ่นจูเนียร์ไลท์เวท 130 ปอนด์ของเวทีลุมพินียาวนานถึง 6 ปี โดยไม่มีใครสามารถชิงแชมป์จากเขาได้ จนต้องสละตำแหน่งไปในที่สุด แถมยังเคยเป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลกอีกด้วย โดยในยุคนั้นเขาได้รับค่าตัวสูงสุดถึง 260,000 บาท และผ่านนักชกเบอร์ดีๆแถวหน้าประเทศไทยมาแล้วมากมาย แม้ปัจจุบันเขาจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่เขายังคงติดตาตรึงใจแฟนมวยจนถึงปัจจุบันนี้